ที่ศาลาเรือนไทย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ตำบลจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีรับมอบถุงยังชีพและน้ำดื่ม ตามโครงการปันน้ำใจสู่สังคมไทย โดยกลุ่มธุรกิจ Millennium Group Corporation Asia หรือ MGC-ASIA ร่วมกับมูลนิธิธรรมชวนวิริยะ ร่วมส่งมอบความห่วงใย และความช่วยเหลือให้กับพี่น้องผู้ประสบอุทกภัย จังหวัดอุบลราชธานี ประกอบไปด้วยถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพัน ถุง และน้ำดื่มจำนวน ห้าพัน ขวด โดยมีนายบูรณิตยุคตนัน ผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคล และพัฒนาองค์กร กลุ่มธุรกิจ Millennium Group Corporation Asia พร้อมด้วยนายอนุสรณ์วานิสำราญ ผู้จัดการทั่วไป Millennium Auto อุบลราชธานี คณะผู้บริหาร บุคลากร และเจ้าหน้าที่กลุ่มธุรกิจ Master Group Corporation Asia จำกัด ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Peugeot รถจักรยานยนต์ Harley Davidson และ Master Certified Used Car จังหวัดอุบลราชธานี เป็นตัวแทนชาว MGC-ASIA จัดกิจกรรมสร้างสรรค์สังคม MGC-ASIA ปันน้ำใจสู่สังคมไทย มอบถุงยังชีพเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่ คุณอนุสรณ์วานิสำราญผู้จัดการทั่วไป Millennium Auto อุบลราชธานีเผยว่า MGC-ASIA และแบรนด์พันธมิตรได้ดำเนินนโยบายช่วยเหลือสังคมมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับอุทกภัยที่จังหวัดอุบลราชธานีครั้งนี้นับว่ารุนแรงมากในรอบหลายปี มีพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้าง รวมถึง Millennium Auto อุบลราชธานี ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน จึงขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความช่วยเหลือ โดยหน่วยธุรกิจของ MGC-ASIA ภายใต้ชื่อ Millennium Auto Group ได้แก่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Motorbike บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad มอเตอร์ไซค์ Harley Davidson ซิก รถเช่าประเทศไทย เอ็ม เอ็ม เอส Box Car Service and Tire รวมถึงแบรนด์พันธมิตรอย่างเปอร์โยไลออนออโตโมบิลและจิฟไลออนออโตโมบิลพร้อมใจมอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพัน ใบ รวมถึงน้ำดื่ม เพื่อให้ทางจังหวัดนำไปกระจายความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อน แล้วเราจะก้าวผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปด้วยกัน
ธานีในครั้งนี้ค่ะ
ครับ คือวันนี้บริษัท MGC-ASIA นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมาตอบแทนสังคมนะครับ เรามีบริษัทที่ขายรถอยู่ที่นี่มี dealer คือ Millennium Auto Group นะครับ ก็มีทั้งแบรนด์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Peugeot Harley Davidson นะครับ ที่เป็น motorbike นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอส นะครับ เราก็มีโอกาสที่จะมาตอบแทนให้กับชาวอุบลในน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ ทางเจ้าของบริษัทเอง ทางดร.สรรหวุฒิธรรมชวนวิริยะ แล้วก็มูลนิธิธรรมชวนวิริยะเนี่ย ก็อยากจะแสดงความ ร่วมความทุกข์ยากในครั้งนี้กับพี่น้องชาวอุบลนะครับเรามีสาขาที่นี่มานานแล้วครับแล้วก็เราก็มีความประสงค์ที่จะทำธุรกิจที่นี่ตลอดนะครับไปอีกนานก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมความทุกข์ครั้งนี้ได้แล้วก็ขอให้พี่น้องอุบลเนี่ยผ่านพ้นความทุกข์ยากครั้งนี้โดยเร็วนะครับก็เป็นความปรารถนาดีจากบริษัทผมเองมาจากกรุงเทพแต่ว่าทางคุณนุสรณ์อยู่ที่นี่
อืม
นะครับแล้วก็มีทีมผู้บริหารที่มาวันนี้เราก็ขอส่งความปรารถนาดีไปยังชาวอุบลทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่จะนำของถุงยังชีพเนี่ยจำนวนพันถุงมามอบให้กับท่านรองผู้ว่านะครับเพื่อที่จะให้ทางจังหวัดเนี่ยได้กระจายไปในชุมชนหรือพี่น้องที่เดือดร้อนนะครับก็มีเท่านี้ครับในที่เราตั้งใจที่จะมาทำนะครับ
ค่ะ ฝากอะไรอีกสักเล็กน้อยหน่อยไหมคะถึงชาวอุบลราชธานีที่บ้านถูกน้ำท่วมมิดหลังคากันเลยตอนนี้ค่ะ
ครับก็ผมมาจากกรุงเทพนะครับก็มาเห็นความทุกข์จริงๆคือดูข่าวก็เห็นแต่ภาพข่าวแต่เมื่อเช้าทางทีมงานผู้บริหารก็พาไปดูสถานที่จริงก็ก็ต้องบอกว่าตกใจที่สภาพมันค่อนข้างหนักนะครับเราก็ในฐานะพี่น้องเพื่อนร่วมชาติด้วยกันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเร็วนะครับก็เห็นหน่วยราชการหลายหน่วยแล้วก็ภาคเอกชนก็ลงมาช่วยกันเยอะคิดว่าไม่นานก็จะฟื้นตัวนะครับแต่หลังจากนั้นอาจจะต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจยังไงด้วยเพราะดูแล้วเป็นมูลค่าน่าจะหลายพันล้านที่จะมาเยียวยากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในฐานะพี่น้องทำธุรกิจแล้วก็พี่น้องร่วมชาติก็หวังว่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีครับ